ครับสวัสดีครับผมอาจารย์ประสิทธิ์ คงทรัพย์จากโรงเรียนสิริภัทรการแพทย์แผนไทย ครับในวันนี้อาจารย์ก็จะมาพูดถึงเรื่องข้อบังคับสภาการแพทย์แผนไทย นะครับที่ว่าด้วยค่าจดทะเบียนสมาชิก ค่าบำรุงและค่าธรรมเนียมอื่นๆในวิชาชีพการแพทย์แผนไทย พุทธศักราช สองพันห้าร้อยห้าสิบเจ็ด ซึ่งข้อบังคับนี้ นะทางสภาการแพทย์แผนไทยก็ได้ประกาศ นะครับในหนังสือราชกิจจานุเบกษา ในวันที่ ยี่สิบห้า กันยายน พุทธศักราช สองพันห้าร้อยห้าสิบเจ็ด สำหรับนักเรียน แพทย์แผนไทยหรือผู้ที่เรียนด้านแพทย์แผนไทย ที่จะสอบนะครับในปีนี้ นะประจำปี สองพันห้าร้อยห้าสิบแปด ซึ่งทางสภาก็ได้ประกาศวันรับสมัครสอบแล้วตั้งแต่วันที่ หนึ่ง เมษายน นะครับถึง สามสิบ เมษายนในปี ห้าแปด นี้ก็คงต้องเตรียม ทบทวนเนื้อหา ทางของสภานะของพระราชบัญญัติและก็ข้อบังคับต่างๆด้วย ครับในวันนี้อาจารย์ก็เราจะมาคุยกันเรื่องค่าธรรมเนียมค่าจด นะฮะมาฟังกันต่อเลยนะครับ ทีนี้ในใน ในข้อบังคับนี้ก็อาศัยอำนาจตามมาตราที่ ยี่สิบสี่ วงเล็บ สี่ วงเล็บค ประกอบกับมาตราที่ สามสิบ แห่งพระราชบัญญัติวิชาชีพการแพทย์แผนไทย พุทธศักราช สองพันห้าร้อยห้าสิบหก โดยที่ให้คณะกรรมการสภาการแพทย์แผนไทย โดยความเห็นชอบของสภานายกพิเศษ นะครับให้เน้นตรงนี้ด้วยนะครับว่า ข้อบังคับนี้กรรมการสภาการแพทย์แผนไทยเนี่ยเป็นผู้ที่ออกโดยแต่ต้อง ได้รับความเห็นชอบจากสภานายกพิเศษ นะครับสภานายกพิเศษคือใครก็คือเป็นเป็นรัฐมนตรีว่าการกระทรวงสาธารณสุขนั่นเอง นะครับจึงได้ออกข้อบังคับไว้ดังต่อไปนี้ ในข้อหนึ่งข้อบังคับนี้เรียกว่าข้อบังคับสภาการแพทย์แผนไทย ว่าด้วยค่าจดทะเบียนสมาชิกค่าบำรุง ค่าธรรมเนียมอื่นๆในการประกอบวิชาชีพ นะการแพทย์แผนไทยพุทธศักราช สองพันห้าร้อยห้าสิบเจ็ด นะครับ ข้อสอง ข้อบังคับนี้ให้ใช้บังคับตั้งแต่วันถัดจากวันประกาศในราชกิจจานุเบกษา เมื่อกี้เรารู้แล้วว่าเราประกาศวันที่ นะครับ ยี่สิบห้า กันยายน สองห้าห้าเจ็ด เพราะฉะนั้น ข้อบังคับนี้ก็มีผลบังคับใช้วันที่ ยี่สิบหก กันยายน พุทธศักราช สองพันห้าร้อยห้าสิบเจ็ด นั่นเองนะครับ ข้อที่สาม ให้กำหนดค่าจดทะเบียนสมาชิก ค่าบำรุง และค่าธรรมเนียมอื่นๆดังต่อไปนี้ ทีนี้ตัวเลขตรงนี้นะอาจารย์ขอเน้นว่านะฮะคงต้องจำไปสอบด้วยนะครับเพราะปีนี้เขาเน้นออกข้อสอบกฎหมายมาก นะฮะอันที่หนึ่งคือค่าจดทะเบียนสมาชิกนะฮะก็คือสภาแพทย์แผนไทยเนี่ยก็เปิดให้สมัครเป็นสมาชิกของสภาแพทย์แผนไทยด้วย นะสภาวิชาชีพการแพทย์แผนไทย อันนี้คนละ หนึ่งพัน บาทนะครับคนละ หนึ่งพัน บาท ก็คือหมายถึงว่าผู้ที่สอบได้ใบประกอบวิชาชีพแล้วก็ต้องสมัครเป็นสมาชิกด้วย นะเป็นสมาชิกของสภาอันนี้คนละ หนึ่งพัน บาทนะครับ อันที่สองก็คือค่าใบแปลต่างๆนะฮะอาจจะมีการแปล นะฮะเป็นภาษาต่างๆนะครับค่าใบแปลต่างๆฉบับละสองร้อย นะครับ ส่วนอันดับที่สามก็คือค่าธรรมเนียมอื่นๆนะครับอันนี้เราคงต้องจำด้วย ออกหนังสือสำคัญเกี่ยวกับสมาชิกฉบับละหนึ่งร้อย นะฮะ บัตรสำคัญสมาชิกฉบับละหนึ่งร้อย นะครับถ้าใครไปขอเป็นสมาชิกก็อาจจะต้องมีบัตรสมาชิกด้วย <coughs> ค่าแปลเป็นภาษาต่างประเทศอันนี้น่าสนใจนะครับ ฉบับละห้าร้อยบาทนะครับค่าแปล นะเช่นเราอยากจะแปลใบประกอบวิชาชีพของเราเนี่ยเป็นภาษาอังกฤษภาษาเยอรมันภาษาฝรั่งเศสก็ ก็เสียค่าแปล นะฮะภาษาละ ห้าร้อยบาทนะครับจำให้ดีนะครับอาจจะออกสอบได้ แล้วก็ค่าแก้ไขหรือเพิ่มเติมข้อมูลในใบอนุญาต นะฮะอาจจะ ขอออกใบอนุญาตแล้วแล้วจะแก้ไขเช่นชื่อนามสกุล นะครับ นะอาจจะเปลี่ยนชื่อนำหน้าใหม่ชื่อนะครับแก้ไขเพิ่มเติมอะไรก็แล้วแต่นะครับฉบับละสองร้อยบาทนะครับ ส่วนวงเล็บจอนี้น่าสนใจนะครับค่าสอบความรู้เพื่อขอขึ้นทะเบียนและรับใบอนุญาต อันนี้จำให้แม่นนะครับอาจารย์ว่าออกข้อสอบแน่ ก็คือ การ สอบความรู้ในการประกอบวิชาชีพแพทย์แผนไทย อันนี้ด้านละห้าร้อยยี่สิบบาทคำว่าด้านละนี้ก็ได้แก่เช่นเภสัชกรรมห้าร้อยยี่สิบ นะฮะผดุงครรภ์ไทยห้าร้อยยี่สิบนวดไทยห้าร้อยยี่สิบ เวชกรรมไทยห้าร้อยยี่สิบงั้นถ้าใครสอบหรือได้ หลาย วิชาหรือได้ประเภทนะจริงๆแล้วในทางการประกอบเราใช้คำว่าประเภทนะแต่ทีนี้ในกฎหมายฉบับนี้ นะได้ใช้คำว่าด้านละนะครับด้านละนะจะค่อนข้างไม่คุ้นหูกันหน่อย นะครับห้าร้อยยี่สิบบาท ส่วนของแพทย์แผนไทยประยุกต์นะครับการขอสอบนะการขอสอบจะต้องในแพทย์แผนไทยประยุกต์นี่ต่างจากแพทย์แผนไทย นะครับโดยทั่วไปก็คือวงเล็บกนะครับในแพทย์แผนไทยของเราทั่วไปเราเรียกวงเล็บกนั่นเอง นะฮะส่วนแพทย์แผนไทยประยุกต์นี้ นะครับก็ มีความแตกต่างกันก็คือจะอยู่ในวงเล็บขอด้วย นะครับ จะมีการสอบถึงสามขั้นตอนนะครับอันนี้เราก็คงจำไว้ด้วยเราไม่ได้คนที่เป็นแพทย์แผนไทย ไม่ได้เกี่ยวกับแพทย์แผนไทยประยุกต์ก็อาจจะต้องจำไว้ด้วยนะครับ ได้แบ่งเป็นสามขั้นตอนขั้นตอนที่หนึ่งเนี่ยเสียค่าขอสอบความรู้ห้าร้อยยี่สิบบาท นะฮะจะต้องขั้นตอนที่สอง ห้าร้อยยี่สิบ แต่ขั้นตอนที่สามจะเป็นสองเท่าเลยก็คือ หนึ่งพันสี่สิบ บาท นะครับ อาจารย์ขอเน้นว่าควรจะจำตัวเลขตรงนี้ไปด้วยเพราะไม่แน่ว่าเขาจะออกหรือเปล่า นะครับต่อไปในวงเล็บฉอ หนังสือแสดงวุฒิอื่นๆในวิชาชีพการแพทย์แผนไทย นะครับหรือหนังสือรับรองอย่างอื่นเช่นอาจจะมีการแสดงความรู้ความชำนาญมีการให้ออกหนังสือให้ทางสภาเนี่ยออกหนังสือให้ นะครับหรือหนังสือรับรอง ว่าได้เป็นแพทย์แผนไทยจริงนะครับ หรือมีความรู้ความชำนาญด้านนั้นนี้จริงอย่างเงี้ยก็ก็ต้องขอ นะขอให้ทางสภาออกให้นะครับ ทางข้อบังคับก็ ให้กำหนดค่าธรรมเนียมฉบับละห้าร้อยบาท นะครับ ส่วนต่อไปนะครับเรื่องของการตรวจประเมินเพื่อการรับรอง ตอนนี้เราก็มีการตรวจประเมินเพื่อการรับรองได้แก่การรับรองสถาบัน หรือสถานพยาบาล นะครับที่ทำการถ่ายทอดความรู้ในวงเล็บกนั่นเอง นะครับนะก็คือการถ่ายทอดความรู้แพทย์แผนไทยไม่ว่าจะเป็นเภสัชกรรมไทยเวชกรรมไทยนวดไทยและผดุงครรภ์ไทย นะครับสถาบันหรือสถานพยาบาลไหนที่ต้องการขอรับรองสถาบันหรือสถานพยาบาล นะครับก็ต้องเสียค่าธรรมเนียมครั้งละ ครั้งละนะครับครั้งละ หนึ่งหมื่น บาท นะตอนนี้ทางอาจารย์ก็ยื่นหนังสือ นะครับเพื่อขอรับรองจากทางสภาให้เป็นสถานพยาบาลที่ทำการถ่ายทอดความรู้ก็ต้องเสียการตรวจประเมินครั้งละ หนึ่งหมื่น บาทนะครับถ้า ถ้าตรวจประเมินครั้งหนึ่งไม่ผ่านครั้งที่สองก็ต้องเสียอีกครั้งละหมื่นนะครับอันนี้เขาใช้คำว่าครั้งละ ส่วนสถาบันการศึกษาที่จะขอ การตรวจประเมินเพื่อรับรองสถาบันซึ่งก็อยู่ในวงเล็บขอนะครับมหาวิทยาลัยต่างๆที่จะเปิดหลักสูตรแพทย์แผนไทยหรือหลักสูตรแพทย์แผนไทยประยุกต์ก็แล้วแต่และก็จะขอให้ทางสภาแพทย์แผนไทยเป็นผู้รับรองหลักสถาบันนั้นต้องเสียค่าตรวจครั้งละ หนึ่งแสน บาท สิบเท่าเลยนะครับ หนึ่งแสน บาทนะครับจำตัวเลขให้ดีนะครับ นะครับมีสิทธิ์ออกข้อสอบได้นะครับ ส่วน ต่อไปนะครับ การออกใบรับรองหลักสูตรนะครับเมื่อ รับรองสถาบันแล้วสถาบันหรือสถานพยาบาลต่างๆก็ต้องมีหลักสูตรด้วย นะครับในส่วนของวงเล็บกหรือแพทย์แผนไทยเรานะครับต้อง เสียค่าออกใบรับรองหลักสูตรครั้งละ ห้าพัน บาท ครั้งละ ห้าพัน บาทนะครับเป็นครั้งนะครับ ส่วนถ้าเป็นสถาบันการศึกษาวงเล็บขอนะหรือมหาวิทยาลัยต่างๆต้องการที่ทำการถ่ายทอดหรือทำการ เปิด เปิดให้มีการศึกษาเล่าเรียนทางด้าน แพทย์แผนไทยในระดับปริญญาจะต้องเสียค่าออกใบรับรองหลักสูตรครั้งละ สามหมื่น บาทนะครับครั้งละ สามหมื่น บาทจะไม่ดี ต่อไปวงเล็บชกเชอ การดำเนินการประเมินเพื่อประกันคุณภาพการศึกษา นั่นหมายความว่า สถาบันหรือสถานพยาบาลหรือสถาบันการศึกษา นะวงเล็บกวงเล็บขอก็แล้วแต่ที่ได้รับการประเมินแล้วแล้วก็ได้รับใบอนุญาตไปแล้วเนี่ย นะครับทางสภาเองก็มีการมีการไปประเมินเพื่อประกันคุณภาพการศึกษาในในโอกาสต่อๆไปด้วยด้วยก็โดยแบ่งให้ ถ้าไปประเมินเพื่อประกันคุณภาพการศึกษาของสถาบันหรือสถานพยาบาลในมาตราวงเล็บสิบสองวงเล็บสองกครั้งละ หนึ่งหมื่น บาทครับนะฮะถ้าเขามาประเมินก็ต้องเสียค่าใช้จ่ายให้กับค่าธรรมเนียมให้กับทางสภา อีกครั้งละ หนึ่งหมื่น บาท ทางสถาบันการศึกษาก็เช่นเดียวกันก็จะต้องเสียค่าดำเนินการประเมินก็คือต้องประเมินเสียค่าประเมินครั้งละ หนึ่งหมื่น บาทเช่นเดียวกันอันนี้เท่ากัน นะอันนี้ข้อสังเกตก็คือ เสียค่าประเมินครั้งละ หนึ่งหมื่น บาทเท่ากัน ส่วนการรับรองการเปลี่ยนแปลงสถาบันสถานพยาบาล นะครับในวงเล็บกเสียครั้งละ สามพัน บาท นะฮะการรับรองการเปลี่ยนแปลงนั่นหมายความว่าอาจจะมีการเปลี่ยนแปลงสถานที่ นะฮะหรือเปลี่ยนแปลงปรับปรุง สถานพยาบาลสถาบันในวงเล็บกนี่ครั้งละ สามพัน บาท ส่วนสถาบันการศึกษาก็คือมหาวิทยาลัยต่างๆครั้งละ สองหมื่น บาทโอ้ต่างกันเยอะเลยครับ ครั้งละ สองหมื่น บาทนะรับรองการเปลี่ยนแปลง แล้วก็ ต่อไปก็คือการต่ออายุใบรับรองหลักสูตร นะฮะการต่ออายุใบรับรองหลักสูตร นะครับก็ทางสถาบันหรือสถานพยาบาลในวงเล็บกหรือแพทย์แผนไทยจะเสียครั้งละ สองพัน บาท ส่วนสถาบันการศึกษาในมหาวิทยาลัยวงเล็บขอ จะเสียครั้งละ หนึ่งหมื่นสองพัน บาท อันนี้ก็ประกาศนะครับประกาศณวันที่ ยี่สิบแปด กรกฎาคม สองพันห้า ร้อยห้าสิบเจ็ด นะครับ ทรงยศชัยชนะเป็นรองปลัดกระทรวงสาธารณสุข ปฏิบัติราชการแทนปลัดกระทรวงสาธารณสุข และก็นายกสภาแพทย์แผนไทย นะครับ อันนี้ก็เป็น ข้อบังคับ ที่ว่าด้วยเรื่องของค่าธรรมเนียมค่าบำรุงนะครับ หรือค่าประเมินต่างๆ เป็นตัวเลขทั้งนั้นเลย เพราะฉะนั้นอย่างน้อยผู้ที่จะเข้าสอบคงต้องจำตัวเลขตัวนี้ไปด้วยนะฮะอาจารย์ว่าต้องออกข้อสอบแน่ไม่จะกี่ข้อก็แล้วแต่แต่เราต้องเตรียมความพร้อมตรงนี้ไว้ นะครับ เดี๋ยวเราเจอกันในเรื่องของข้อบังคับอื่นต่อไป นะครับ ส่วนในวันนี้ก็ขอจบการบรรยายเรื่องข้อบังคับเรื่องของ อาการจดทะเบียนสมาชิก ค่าบำรุงและค่าธรรมเนียมอื่นๆในวิชาชีพการแพทย์แผนไทยพุทธศักราช สองพันห้าร้อยห้าสิบเจ็ด ไว้เพียงเท่านี้ครับ สวัสดีครับ